มีอีโพ พีโพ พีโพสแมนดิวซีบีสบีดีดอมดอมดอมเยสเชสหก ไม่ ไม่ สกิบิดี้ แล้วแมวตัวนี้ก็ชอบเป็นซอมบี้ด้วย ยิงดูสักครั้ง เฮ้ยพิมพ์ไม่ดีพิมพ์ไม่ดี พิมพ์ไม่ดีอยู่กับฉันตรงนี้แหละ พิมพ์ไม่ดีอยู่กับฉันตรง นี้แหละ โอ้ โดนแบนได้ นายก็จะลบ Roblox ทิ้งอะดี นายจะลืมเราไหม นายจะลืมเราไหม นายก็ลบ Roblox ทิ้งอะดี นายจะลืมเราไหม เฮ้ยทุกคน เพราะ ผู้ อัดคลิปอยู่
ข้าวอะไรทำไมถึงน่ากินมากๆ
โอเค โอเค โอ้ย อ๋อเพราะเราอัดคลิปอยู่นั่นเองครับทุกคน ไม่ อ๋อดูคลิป ดูคลิป ทำไม ทำไม ทุกคนครับ เราอะ พวกกวนตามไง โอ้ โอเค ฉันเสียใจกับนายด้วยนะเพื่อน นี่ ต้องไปรักษาละ ไม่เป็นไร นายไม่เสียน้ำตาหรอก ถ้าพวกกวน ท้าอยู่ เจ้าของคลิปก็จะเสียน้ำตาด้วยเด้อ ถ้าพวกกวนเท้ามีเจ้าของคลิปเอ้ย ถ้าพวกกวนเท้ามีอ่ะ เจ้าของคลิปก็จะเสียน้ำตาด้วย
ทำไมกินข้าวน้อยจัง
โอ้ย ครับแม่ ครับครับ คลิป ที่พวกกวนเท้ามาพิมพ์ เจ้าของก็จะเสียน้ำตาด้วยนะ ถ้าพวกกวนเท้ามาเราก็จะเสียน้ำตานะ ถ้าพวกกวนเท้ามา เราก็เสียน้ำตานะ เราไม่ลืมพวกเราไม่ลืมกันหรอก ฉัน คิดว่า นาย คงต้องทำแบบนี้น่ะ นะ โอ้ย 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 Skibidi Lord ถ้าพวกกวนเท้ามามีจริง เราก็เป็นมีจริง ถ้าเพื่อนๆอยู่ มันเรื่องจริง เราก็จะคอย เป็น Skibidi อย่างสม่ำเสมอ Skibidi อย่างสม่ำเสมอ เราจะไปล่อ ที่กับดักแค่นี้ ไม่เลยผมแค่เป็นผู้หญิงดูสกี ผู้กวนเท้าอะคลิปฉันอะไม่มีหรอกโอ้ย เป็นไร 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 เดี๋ยวถามเพื่อน นายเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวฉันนะ โดนแย่ง ไปในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวฉันนะ ไม่โดนแย่งแน่นอน ไม่โดนแย่งแน่นอน ไปละ ไม่โดนแย่งแน่นอน โอเค พิมพ์ว่าอะไรอ่ะ เป็น มากว่า กวนวะ เรากวนนายเหรอ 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 เออ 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 เรากวนนายใช่ไหม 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 ใช่ ไม่ นายเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวฉันได้ไหม คนยิง นายเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวฉันได้ไหม น่าจะพูดคำว่าไม่ เออ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปที่ EP 7 หรือ 6 ก็